สวัสดีค่ะเพื่อนๆเก็บบรรยากาศจังหวัดชลบุรี
ขึ้นแล้วนะมอเตอร์เวย์
วันที่สามนะคะ ไปกทม พาลูกชายไปสอบ ที่มหาวิทยาลัย อะไรนะ มหาวิทยาลัยอะไรลืม
รามคำแหง
เสียงเพราะสินะแหมพูดเฉยๆพูดธรรมดาพูดไม่ได้นะรามคำแหง วันที่หนึ่งนะคะ ตอนกี่โมงเอ่ย หกโมง
โอ้ยกว่าจะแซงหมดนี่นานไหมพลอย
หกโมง
ถ้าใกล้เวลาชิดขวาก็บอกมันจะได้รีบชิดอย่าง
บรรยากาศตอนหกโมง
จะเบียด
เอาบรรยากาศตอนหกโมงให้ดูนะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะ
ตอนนี้ชิดซ้ายอย่างเดียว เพราะมันต้องวงเวียน
วงเวียนใช่ไหม
วงเวียนใช่ สี่กิโล ก็ต้องแซงรถสองคันนี้
โอ้ยน้ำน้ำ โอ้น้ำเยอะจัง ชลบุรีน้ำ
น้ำขัง
แซงรถบรรทุกสองคันนี้ก็จบแล้ว
บรรยากาศช่วงเช้า
จะชิดยางขวาเนี่ย
ชิดซ้ายชิดขวา
อ๋อตรงไปเลย ไม่รู้ทางนี้มันจะเป็นทางด่วนไม่น่าตรงไปกรุงเทพ ไกลยังตรงไปอีกยาก เฮ้ยกูก็ทำผิดไปสุดแล้ว
บรรยากาศจังหวัดชลบุรีช่วงเช้าๆหกโมงนะคะ ของวันที่สามจ้า
ชิดซ้ายเก้าร้อยเมตร
เดี๋ยวตรงนี้ซอยเล็กๆใช่ไหม
ตรงก่อนตรงก่อนไม่ใช่ซอย
กทมเก้าสิบสาม
ตรงก่อนมันหกร้อยห้าสิบเมตร
เนี่ยเข้ามอเตอร์เวย์แล้ว ทางไงมองไม่เห็นไม่บอก นั่นนะอยู่หน้าสีฟ้าๆใช่ไหม
ตรงตรงไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้
ไม่เลี้ยวนี่เข้าชลบุรีอ่ะ เนี่ย
สามร้อยเมตรแล้วเนี่ยแหละ
เออมอเตอร์เวย์นี่ เสียง
ตามตามฟอร์จูเนอร์
นี่ไงป้าย เข้ามอเตอร์เวย์แล้ว
เลี้ยวซ้าย ตรงไปก็ชน
ชลบุรี
เราก็จะไปกทมขึ้นไปข้างบน
ตอน
ทางด่วนแล้วเตรียม
ตอนที่ว่า
เตรียมรับบัตร
ตอนที่ไปส่งเพื่อนต้องตรงไปทางนี้ เราผ่านทางนี้
อืม ตรงไปนู่นไง อันนี้เราไปก
นี่มันมอเตอ
ท
ร์เวย์เขาเรียกว่ามอเตอร์เวย์
ม รับบัตรใช่ไหม
รับไงวะ
ไม่รู้ดิ ล็อกไหนบอยล็อกสองแล้วล็อกไหน
ล็อก
ไปล็อกไหน
เราเราไม่มี
ล็อกนี่แหละถูกแล้วล็อกตามกระบะ
ออกตามกระบะ
ล็อกนี้ก็ได้
เรานี่ไง
ทำไมเขาปิดอ่ะ
เพราะเราไม่ได้เสีย เสียตังค์
ขาออกก็ออกทางทางโน้น
เราไม่ได้ เราต้องรับบัตร
ต้องรับบัตร
ตรงนั้นมันอัตโนมัติ
เราออกทางนู้นเนี่ยแหละค่ะมาเราออกไปนู้นเลย
ไว้นี่ไง
อืม
มอเตอร์เวย์
มอเตอร์เวย์แล้วก็ยังมีบรรยากาศภูเขาให้เพื่อนๆรับชมอยู่นะคะ นี่บรรยากาศ อ้าว ช่วงเช้าๆบรรยากาศช่วงเช้าๆ โอ้แสงไฟเขาก็จะสวยงาม ช่วงเช้าๆ
ตอนนี้มอเตอร์เวย์สี่สิบเจ็ดกิโลตรงอย่างเดียว
ตรงอย่างเดียว
อีกเจ็ดสิบเก้าถึงถึงราม อีกสี่สิบเจ็ดกิโลก็คือตรงอย่างเดียวนะไม่มีไหนแล้วมอเตอร์เวย์สี่สิบเจ็ดกิโล
บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสยังไม่แจ่มเท่าไหร่ ฝนตกปล่อยๆ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกทมอีกหนึ่งวันของวันที่สามนะคะ นอนค้างคืนกทมวันที่สามคืนหนึ่งพรุ่งนี้ก็เดินทางกลับ สุวรรณภูมิ ป้ายสุวรรณภูมิ
อืม นี่
รถวิ่งกันดีจังเลยเช้าๆ ฝนตกปล่อยๆอ้าวไฟติด ไม่หมด สามเสาไม่ติด สงสัยจะเสีย บรรยากาศจังหวัดชลบุรีนะคะ
นี่เป็นคน
เรายังอยู่ชลใช่ไหม บอกเพื่อนๆไปเรียบร้อยแล้วอย่ามาถามอีกว่าเราอยู่ชลหรืออยู่กรุงเทพ โอ้ยเราก็ง่วงกันเลย ฝนตก ถนนลื่นเขาเขียนบอกด้วยนะ เขาเขียนบอกไว้ตะเกียเขาบอกว่าฝนตกถนนลื่นระวัง เออก็ดีนะก็เขียนมีป้ายบอกเราด้วยเตือนแล้วด้วยถนนตกฝนถนนลื่น เก็บบรรยากาศตอนฝนตกที่ชลบุรี อยู่กับบรรยากาศ ฝนตก เป็นคลิปการเดินทางไปกทม มหาวิทยาลัยรามคำแหง
โอ้โหสิบล้อไฟไม่มี ไฟไม่สว่าง
เออ แล้วเวลานี้ถ้าเครื่องบินลงเขาก็จะมองไม่ค่อยเห็นสิเนาะ
เขาก็เปิดไฟ
ใช่ไหม
เขาก็เปิดไฟ
เครื่องบินมันใช้ จี พี เอส
หรอ
ก็มีไฟเหมือน
มันใช้ จี พี เอส แล้วก็ลงเองอัตโนมัติ
หรอ
อืม
แบบมืดๆแบบเนี้ยนะ
ใช่ นักบินไม่มองทางไม่รู้หรอก เขามอง จี พี เอส แล้วก็เครื่องบินมันลง มันจะลงเองอ่ะ บินเองก็ได้ลงเองก็ได้
หรอ
อัตโนมัติเครื่องบิน
คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะคะเดี๋ยวต่อคลิปหน้าใหม่จ้า
อยู่บนท้องฟ้าใช้สายตาดูอะไรได้มองว่างั้นเนาะ
สวัสดีค่ะ